สาธุชนทั้งหลายต่อไปนี้จะเป็นการสวดมนต์เจริญจิตตภาวนาในบทพระคาถาอาการวัตสรซึ่งเป็นพระสูตรที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงแก่พระสารีบุตรไว้ว่ายันจาสาริปุตตระรติงดูก่อนสารีบุตรก็ในราชราตรีนั้นแหลพระตถาคตได้ระลึกถึง อาการวัตตาสูตรอันมีคุณานุภาพเพื่อเป็นที่รักษาต่อต้อตานซึ่งภัยอันตรายทั้งหลายเป็นคติที่จะให้ไปในเบื้องหน้าแห่งสัตว์โลกกับทั้งเทวโลกพรหมโลกและหมู่สัตว์ทั้งปวงรวมทั้งสมวนพราหมณ์สมมุติเทว,วดาและมนุษย์ทั้งหลายและยังสามารถเพื่อจะห้ามเสียซึ่งบาปกรรมทั้งปวงดังนี้เป็นอาทิ ซึ่งพระคาถาอาการวัตสูตรนี้ท่านกล่าวว่าหากผู้ใดได้ท่องบนหรือสวดสาธยายเองก็ดีเขียนเองก็ดีหรือได้แนะนำบอกเล่าให้แก่ผู้อื่นให้เกิดความศรัทธาเลื่อมใสก็ดีหรือแม้แต่เพียงได้สดัรตรับฟังท่านผู้อื่นสวดแสดงอยู่ด้วยมีจิตเลิ่อมใสก็ดีหากได้ปฏิบัติอยู่เป็นประจำอย่างสม่ำเสมอแล้ว ย่อมจะทําให้มีอานิสงส์มากนานับปการดังที่ท่านได้กล่าวไว้ว่าแม้จะตั้งความปรารถนาถึงพระพุทธภูมิพระปัจเจกับพุทธภูมิพระอัครลักษาวกภูมิพระสาวิกาภูมิหรือแม้จะปรารถนามนุษยสมบัติสวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติในอนาคตการก็จักเป็นพลวัปัจจัยส่งผลให้ได้สำเร็จสมความปรารถนา และยังจะช่วยคุ้มครองภัยอันตรายที่จะพึงเกิดแต่สัตว์ร,ร้ายทั้งหลายหรือเกิดแต่น้ำเกิดแต่เพลิงหรือจะเกิดแต่มนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลายเป็นต้นได้อีกด้วยตลอดทั้งบาปกรรมทั้งปวงหรือวิบาปผลกรรมที่จะนำไปสู่อบาย,ยภูมิมีนรกภูมิเป็นต้นก็จักไม่ได้ช่องอยังลงสู่สันดานของตน เว้นแต่วิบากผลกรรมเก่าจะตามมาทันเท่านั้นและด้วยเหตุด,ดังกล่าวนี้ท่านโบราณาจารย์ทั้งหลายจึงถือว่าเป็นพระพุทธมนต์อันวิเศษมีอาน,นิสงส์และคุณานุภาพมากยิ่งนักจึงควรที่จะได้นำมาสวดสาธยายอยู่เป็นนิดในชีวิตประจำวันฉะนั้นเพื่อให้เกิดเป็นคุณานุภาพและเพื่อความเป็นสิริมงคล ตลอดทั้งเพื่อให้เกิดความเกษมสุขสวัสดีบีชัยทั้งแก่ตนเองและครอบครัวจึงใคร่ขอเชิญชวนท่านสาธุชนผู้สนใจไฝ่ธรรมทั้งหลายได้ร่วมกันสวดมนต์และเจริญจิตตภาวนาในบทพระคาถาอาการวัตตาสูตรต่อไปนี้ตามสมควรแก่โอกาสและเวลาสื่อไปสิชา I กางสมยางภาคาวาราชคาเหวิหารเตเคชโกเตปภาเตเตนะโคปนะสัมเยนะสสะพาสะตานังบุญทัคุโนธรรมคุโนสัามคุโนอายาสมาอานนโทอโนโรโทสาเรโปโต โอโมคะลานโนอามะเหติโกมหาโนภาเวนะสานานังเอตถาวจา อิตเปโสพักข้าวอรหังเอเตเปโสพักข้าวสามมาสามบนทอเอเตเปโสพัข้าเวชาจารณสามปันนยเตเปโสพัข้าสุขโตอเเตเปโซพัข้าโลกวิทวเอเตเปโสภักข้าวอโนต ตโรปริสัทธามาสารเทเทเทเปสภคะวะสัทธาเทวะมโนนสานังเตเทเปสภคะวะพนทอนตทเทสภคะวะภคะวะเทโพธคณาวะคปัธรรมอิติปเโสภคะวะอภิเนหารปรเมส

parami sampado p i s o a k k a w a payon parami sampado i d h e p i s o a k a w a yotiparamisa sampado i d p i s o a k a w a chotiparamisa sampado idhipiso a k a w a k h a p o k k t p a r a ระเมศสัมปันโนอิติปิโสมขวะคาภะเิติปารเมศสัมปันโนอะเพเนหารวะโคตโตทยาเหยติปิโสมขวะคาภะวุฏฐานะปารเมศสัมปันโนอิติปิโสมขวะคาภามะลาเวลาเหตตาปารเมศสั สัมปันโนอิตติปิโสภควาอุตตมชาติปารมีสามปันโนอิตติปิโสภควาขติปารมีสามปันโนอิติปิโสภควาอธิโรปปารมสามปัโนอิติปิโสภควาสุวรรณปารมสามปัโน siete te pesopakaā maha sereparaamesmpa noa i te pesopakkawaāāaroa haparame span noa i te pesopakkaā aparenāāpara me span noa i te pesopakkaā s o n n t h a p a r a m s a m p a n a a u นทานาวาโคทัติโยอิติปิโสภะคะวาอภิสัมโพธิปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาเศลษคันธปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาสมาธิคันธปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาปาน ญญาคันทบารมีสัมปันโนเอตติปิโสภะควาทวันเต่งสัมมาห์ปุเรสราคนาบารมีสัมปันโนอภิสัมโพวิวาโคจตุถอเอิติปิโสภะความหาปัญญาบารมีสัมปันโนเอตติปิโสภะควา โตปัญญาบารมีสัมปันโนอิติปิโสภคะวะหาสปัญญาบารมีสัมปันโนอิติปิโสภคะวะชาวนนาปัญญาบารมีสัมปันโนอิติปิโสภคะวะเดชปัญญาบารมีสัมปันโนอิติปิโสภ วานดเพติกปัญญาปารมีสัมปันโนเหติปิโสภพคาวาปัญจจักคุปารมีสัมปันโนเหติปิโสภพคาวาอัตาราสปวัตกะระปารมีสัมปันโนมหาปัญญาวาโคปัญจโมเหติปิโสภพคาวา นาปารเมสัมปันโนอิตติปิโสภคะวาเสระปารเมสัมปันโนอิตติปิโสภคะวาเนฆามาปารเมสัมปันโนอินติปิโสภคะวาปัญญาปารเมสัมปันโนอินติปิโสภคะวาเวรยาปารเมสัมปัน โนอิตติปิโสภะคะวาขันติปารมีสัมปันโนอิตติปิโสภะคะวาสัจจปารมีสัมปันโนโนอิตติปิโสภะคะวาอทิทานปารมีสัมปันโนโนอิตติปิโสภะคะวาเมตตาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาพุเ คาปารเมสัมปันโนปารมีวาโคชาโทอิติปโซมะขวัสสาราเมสัมปันโนอิติปโซมะขวะทัทสอปปารมเสัมปันโนอิติปโซมะวะทัทสารมาทปารเมสัมปันโนอิตเปโซมะขวะ มะเตงสัพพารเมสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาตังตญาณะชานังคปารเมสัมปันโนอิิปิโสภควาอะเพนาปารเมสัมปันโนอิิปิโสภควาสติปารเมสัมปันโนอิิปิโสภควาสมาธิปารเ サンパーのアヘテペソアパカワウェモテパラメサンパーのテペソアカワウェモテヤナタサナパラメサンパーのタサパラメワコサタモアテペソアカワウェチャチャランパラメサンパーのテペソア ข่าววิปัสนาญาณเวชาปารมีสัมปันโนยเติปิโสภักขาวมโนมายเถวเวชาปารมีสัมปันโนยเติปิโสภักขาวเถวเวเถวเวชาปารมีสัมปันโนยเติปิโสภักขาวเถมโสตเวชาปารมี สัมปันโนอิติปิโสภควาปารจิตตปริยญาณเวชาปาระมิสัมปันโนอิติปิโสภควาปุ่มเพนิวาสานุสติเวชาปาระมิสัมปันโนอิติปิโสภควาเทปจักโวเวชาปาระมิสัมปันโนอิติปิโส

โนเวชาวาโคหาทะโมยิติปิโสภะคะวาปะเรียญาปารเมสัมปันโนยิติปิโสภะคะวาภะหานาปารเมสัมปันโนยิติปิโสภะคะวาสัจิกิรยาปารเมสัมปันโนยิติปิโสภะคะวาภาวนาปารเม

ข้นวาโมเิติเิโสดมขวะโพธิปาเขียรรมาปารมีสัมปันโนเิติเิโสดมขวะสติปัฏฐานนปัญญาปารมีสัมปันโนเิติเิโสดมขวะสัมมาปธานปัญญาปารมีสัมปันโนเิติเิโสดมขวะเหติปาท ัญญาปารเมสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาเอนทร a ยยปัญญาปารเมสัมป a นโนอิติปิโสภะคะวาภะลปัญญาปารมสัปันโนอิติปิโสภควาโพชฌังคปัญญาปารมสัปันโนอิติปิโสภควาอัตถังกกะ คารามีสัมปันโนอเทปิสสะคกข้าวมาปาบริสักิริยาปารมีสัมปันโนอเทปิสสะพัข้าวนาวรณวิโมกปารมีสัมปันโนอเทปิสสะคัข้าวรหัตภลาวโมติปารมีสัมปันโนโพธิปัก धवा समोत् पिसो भकवा थ स फलयान पार मे सा पानो पिसो भकवा था नाया न पारमे सा सा tepata ya na paramesa bandho aye ya na paramesa bandho aye tepiso pakawasa ta na na te mo te kaya na paramesa bandho aye อนุเอติปิโสภคะวาเนรทวันานายาา p a r a m e a ṃ b a n n o เติปิโสภคะวาชาณทิสังกิเลสติญาณา p a r a m e a ṃ b a อ n o เติปิโสภคะวาปวเพนิวาสานุสติญาณา p a r a m e s a น b นเติปิโสภคะวา จุตัวพปาตยานปารมีสัมปันอิติปิโสภควาอาสวขะยานปารมีสัมปันทสสภลยานวโคเอกาทสสโมอิติปิโสภควาโกติสหัสานังปโกติสหัสานังหาเทนปรทระปารมสั สามปันโนเอเติปิโสภะควาปุริสะโกติทัสสะหาสานังภะรธาระภารมีสัมปันโนเอเติปิโสภะควาปันจจาโคยานะภะรมีสัมปันโนเอเติปิโสภะควายมกายานะภะรมีสัมปันโนเอเติปิโสภะควาเสลกุณปาะ เมสัมปันโนะิหตุเป็สอภคะวะคุณปารมีสามาปะติคุณปารเมสัมปันโนะิหตุเป็สอภคะวะปัญญาคุณปารมีสัมปันโนะกายภะละวะโกทวะทัสมวะเหตุเป็สอภคะวะทามภะละปารมีสัมปันโนะิหตุเป็สอ พรวาธรรมภลยาณปารเมสัมปันโนยติปโสภขวาภลปารเมสัมปันโนยติปโซพรวาภละยาณปารเมสัมปันโนยติปโซพขวาปุริสัปารเมสัมปันโนอยติปซพขวาปริสยาปรเมสั ā noaieete pesoapakaā ha to laiapara me sampan noa heete pesoapakawaāiaana para me sampan noieete pesoapakaā hosa hapara me sampan noaieete pesoapakaā kaueseana para me sampan noatā m a p a

पैसो भगवाया था चलिया पार में सांपानो ये पे सो भगवाया था चलिया यान पार में सांपानो ये पे सौ भगवा पोथा थ चलिया पार में सांपानो ये पे सौ भगवा भो था थ चलिया यान पार में อัมมานฺโตเอตทิเปโสภควาอติเมต a ถจริยาปารมีสามปันโนเอตทิเปโสภควาปารมีอุปปาละเมปารม r ธปารมีสามปันโนจริยาวาโคจตฺโ a ทสโมอิติปิโสภควาปัญจปาทานาขณเทศอเนจราขณปา ระเมสัมปันโนยติปิโสภะควาปันจบปาทานาคันเทโสตุคาลาคานาปารมีสัมปันโนยติปิโสภะควาปันจบปาทานาคันเทสุอนาตาลาคานาปารมีสัมปันโนยติปิโสภะควาไยตนเนโสติราคานายา นปารเมสัปันโนเิเิปิโสภะวะอาธารสะธาตุโสติระคะนญาณนารเมสัมปันโนเิเิปิโสภะวะเวปารินามลาคะนารเมสัมปันโนราคะวะโคปันนรสะโมเิเิปิโสภะวะคตาธานปารเม

ภัว่าเสคขยานาปารมีสัมปันโนยิติปิโสพคกว่าสังวรปารมีสัมปันโนยิติปิโสพคกว่าสังวรยานาปารมีสัมปันโนคตตาธานวาโคสรสโมยิติปิโสพคกว่าปุอาทปเวเนปารเมสัมปันโน हेत पे सौ भकवा पपव या न पार में सामान्य पे सो भगवा यम कपाते हारे पार में सामान्य पे सौ भगवा यम कपाते हारे यान पार में सामान ये पे सौ भकवा जत प्राम विहार पार में Sambano hetteso Jatuh jato pramaweha raya napa rame sambano hetteso bhakawa nawara rame sambano hetteso bhakawa nawara raya napa อิติปิโสภะคะวาอปริยานตะานะารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาสัพพัญญุตตปารมีสัมปันโนอิติปิัพปันโนภะคะวาจตุเวสติโกติสตวชิรปารมีสัมปัน नो यत् पि सोपकवा चतुर्वे सति को पि सवचि पारमे सम नोपवे निवा को